สวัสดีค่ะ พบกับจูเนียร์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูในรุ่น สี่ ประตูเครื่อง สามพัน V-Cross นะคะ สองพันยี่สิบสาม ท่านใดที่ยังสนใจรถที่จะไปลุยป่าลุยเขาเนี่ย ก็สามารถดูได้เลย อันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูเนาะว่ารอบข้างภายในเป็นยังไง เดี๋ยวเชิญค่ะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ อันนี้จะเป็นภายในค่ะ ภายในกว้างขวาง นั่งได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ